ใต้เกลียวคลื่นลึกยังมีอาณาจักรที่ซ่อนเร้นที่ซึ่งกฎเกณฑ์ของโลกเบื้องบนใช้ไม่ได้ผล ที่นี่คืออาณาจักรของเงือกนักสะสม ผู้บูชาขยะจากโลกมนุษย์ ราวกับเป็นของขวัญจากสวงสวรรค์ เงือกหนุ่มคือหนึ่งในผู้มีศรัทธาแรงกล้าที่สุด เขาเฝ้ารอวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นใหม่จากเบื้องบนเสมอ และแล้ววันหนึ่ง ของขวัญชิ้นใหม่ก็ร่วงหล่นลงมา มันคือกล่องสี่เหลี่ยมที่สามารถเปล่งแสงได้ด้วยตัวเอง เขาไม่เคยเห็นสิ่งใดเช่นนี้มาก่อน มันคือเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการของเผ่าพันธุ์ตน เมื่อเขาสัมผัส กล่องวิเศษก็ฉายภาพเคลื่อนไหว ภาพของเหล่าทวยเทพผู้สร้าง แต่ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่ภาพของผู้มอบของขวัญอันเปี่ยมด้วยความเมตตา มันคือภาพของการทอดทิ้ง การกระทำที่ไร้ซึ่งความเคารพต่อท้องทะเล บ้านของพวกเขา วัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่บูชา แท้จริงแล้วคือเศษซากที่โลกเบื้องบนไม่ต้องการ ศรัทธาได้พังทลาย เหลือเพียงคำถามที่ไร้คำตอบ และสายตาที่มองขึ้นไปยังโลกเบื้องบน ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปตลอดกาล
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า step มี S ลงท้าย